การมาของโซนิคร่างสองนินจาคนสุดท้ายของหมู่บ้านทำให้ meta เซิร์ฟไต้หวันต้องสั่นคลอน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วที่ติดตัวมา หนึ่งร้อยยี่สิบ ความเร็วที่แฟลชประกายแสงยังต้องถอย ตัวละคร damage ที่สามารถตีทะลุโล่ปู่บอม passive ที่ buff ความเร็วให้กับเพื่อนทั้งแถว และนี่คือโซนิคอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของ Roy ครับ อุปกรณ์สีทองความเร็วเหนือแสงที่มาพร้อมกับเซตนักบวชทั้ง สี่ ชิ้นนั้นจะเน้นเป็นความเร็วทั้งสิ้น แบ่งเป็นเลือด สอง ชิ้น โจมตี สอง ชิ้น ในส่วนของการ buff ปีศาจนั้นจะเน้นเป็นความเร็วทั้งหมด สาม แถว และในส่วนของการ buff อุปกรณ์นั้นจะเน้นเป็นพลังโจมตี ในส่วนของการ buff เฉพาะนั้นจะเน้นเป็นพลังโจมตีกับอัตรา damage เพื่อที่จะเพิ่มความแรงของ skill แผ่นทักษะนั้นจะเน้นเป็นเลือดกับพลังโจมตีทั้งหมด แบ่งเป็นคมดาบกับกำลัง เรามาดูการต่อสู้ทีมของ Roy กันครับ หลังจากที่ meta ไต้หวันเนี่ยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเอาหน้ากากหวานออกนะครับ แล้วก็เอาโซนิคนะฮะตัวละครสาย buff ความเร็วที่เร็วที่สุดในเกมนะครับผมเข้ามาในทีมแทนนะท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคอปู่บอมนะครับหรือว่าทั้งทีมที่ยังใช้เกโรเกโรอยู่นะครับผมตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นโซนิคหมดแล้วนะฮะโอเคครับตอนนี้ปาดหน้าเค้กไปครับโซนิคตายไปแล้วนะครับทำหน้าที่แค่ buff ความเร็วเท่านั้นนะครับผมโซนิคของทางฝั่งนู้นนะฮะเป็นอันดับสองของเซิร์ฟเวอร์ของ Roy นะครับมาตอนนี้พลังจิตทะลวงไปหนึ่งทีนะครับผมขึ้นหินทำลายเอาละครับผมติดสถานะ frost ห้าตัวละครครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กมาหนึ่งที trade คืนไปครับสิบแปดล้าน damage ท่านผู้ชมครับแรงพอสมควรครับทัศมากิโดนสถานะ frost ตายไปครับแล้ว Roy ครับไม่มีลูกไฟใช้ท่านผู้ชมด้านนี้ทางจีนอสก็ไม่มีลูกไฟใช้เหมือนกันครับต้องสู้กันต่อใน phase สองฮะ โอเคครับมาตรงนี้แล้วนะครับผมไล่โจมตีปกติไปครับแล้วก็คลื่นไปหนึ่งทีนะครับผมด้านนี้เดี๋ยวต้องรอต่อ phase สองครับโจเซ่ครับเตะหน้าสองทีแล้วปู่บอมโดนสถานะ frost ตายไปเรียบร้อยครับโซนิคร่างสองของ Roy เปิดมาจังหวะนี้แล้วก็ฟาดมาติด โลยังแข็งพอสมควรนะผู้ชมครับแล้วก็ปาดมาหนึ่งทีครับปาดหน้าเค้กไปครับหมาเฝ้าบ้านครับมาตัวนี้เป็นคอปู่บอมนะครับผมนะแต่ Roy นี่เล่นเป็นโซนิคสาย speed นะครับผมความเร็วมันก็จะมากที่สุดในเกมนะครับผมแต่ว่าความแรงมันก็จะ drop ลงมานะท่านผู้ชมครับสำหรับ meta นี้แล้วก็ปาดหนึ่งทีครับปาดคืนไปครับด้านนี้จีนอสมาแล้วครับผมระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ต้มมาหนึ่งทีนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสิบสามล้านครับโลจางแล้วท่านผู้ชมครับในส่วนของหมาเฝ้าบ้านแมนหรือว่า Watch Dog Man ด้านหน้าครับแล้วยิง trade ขึ้นไปมาจังหวะนี้ยี่สิบสามล้าน damage ครับเกโรเกโรไล่โจมตีธรรมดาไปครับแล้วดูฮะทัศมากิขึ้นมาหนึ่งทีนะครับผมถึกมากๆครับทัศมากิของ Roy ครับแล้วก็โจมตีจากทางฝั่งโจเซ่ร่างปีศาจครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาต่อกันใน phase ที่สามนะครับผมโซนิก buff ความเร็วครับแล้วก็ ultimate skill ครับฟันแถวหลังใส่จีนอสครับโอ้มันที่สี่ล้านสามแสน damage โอ้โหเครื่องระเบิดไปเรียบร้อยครับผมฟันทะลุโล่ปู่บอมนะท่านผู้ชมครับมาตรงนี้จีนอสเข่าทรุดเป็นรอบที่สองแล้วครับเราครับทัศมากิครับขึ้นหินทำลายหนึ่งทีนะครับผมติดสถานะ frost ไปสามตัวละครท่านผู้ชมครับเอาละครับผมด้านนี้หมาเฝ้าบ้านนั้นปาดแถวหน้าไปแล้วก็ trade ขึ้นมาจังหวะนี้ยี่สิบเอ็ดล้าน damage ครับโซนิคของ Roy บินไปหวานเรียบร้อยครับแล้วจีนอสก็ระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นไปมาสิบเอ็ดล้าน damage ครับ โอ้โหเนี่ยจีนอสทั้งฝั่งเขาครับยังยืนได้อยู่ครับแล้วก็ยิงคืนกลับไปเหมือนกันครับหลังจากที่ตื่นขึ้นมาครับโอ้โหยี่สิบเอ็ดล้านเช่นเดียวกันครับ ด้านนี้เกโรเกโรไล่โจมตีธรรมดาไปก่อนนะครับผมทัศมากิของ Roy ยังยืนได้สบายๆครับด้านนี้ไล่โจมตีจากทางฝั่งโจเซ่แล้วก็มาดูตรงนี้ฮะ ใน phase นี้ครับ phase ที่สี่นะครับผมสถานะฟอนระเบิดตายไปหมดแล้วครับแล้วดูโล่ของปู่บอมครับจางจัดๆครับใน phase ที่สี่นี้ฮะปาดหน้าเค้กหนึ่งทีนะครับผมแล้วตามด้วยทัศมากิครับ ขึ้นหินทำลายฟ้าครับปุ้งมาหนึ่งทีครับติดฟอสไปครับสองล้านเก้าแสน damage เอาละครับด้านนี้จีนอสครับยิงระเบิดซ้ำไปครับระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นไปมาสามล้านหนึ่งแสน damage ครับโอ้โหยังยืนไหวอยู่ครับโจเซ่ครับแล้วก็นี่ครับทำผ่าน ultimate skill ไปปิดเกมเลยครับ มาต่อกันในเกมที่สองนะครับผมทั้งสองทีมเล่นโซนิกกันหมดเลยฮะซึ่งโซนิกของ Roy นี่เร็วสุดในเซิร์ฟเวอร์ครับแล้วก็ปาดหน้าเค้กโอ้โหใส่ทั้งฝั่งทัตสึมากิครับเกือบบินไปหวันนะเมื่อกี้แล้วก็ trade ขึ้นมาสามล้านแปดแสน damage ครับมีการไล่โจมตีมาจากยุงแดงด้วยท่านผู้ชมเอาละครับด้านนี้ปาดหน้าเค้กไปปาบปาบปาบมาหนึ่งทีนะครับผมนะ ได้แล้วครับจีนอสจีนัสครับตายไปเรียบร้อยแล้วก็คลื่นหินทำลายฟ้าหนึ่งทีครับทางฝั่งทัตสึมากิครับ ติดสถานะฟอร์ไปทั้งหมดห้าตัวละครครับแล้วทัตสึมากิฝั่งเขาไม่มีลูกไฟใช้นะครับเนื่องจากว่าโดนหมาเฝ้าบ้านแมนของ Roy เนี่ย burn ลูกไฟทิ้งไปฮะ ด้านนี้ครับยุงแดงครับไล่โจมตีธรรมดาใส่ทัตสึมากินะครับผมแล้วดูนี่ฮะระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นไปมาจังหวะนี้มาโอ้โหสามสิบสามล้าน damage ครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับโลปู่บอมก็โดนไปสามสิบสามล้าน damage ครับบินไปเรียบร้อยนะครับผมแบบนี้ สถานะฟอสตายหมดเลยครับ แล้วด้านนี้ครับในเกมที่สามนะครับผม Roy เจอกับอันดับ top สี่ของเซิร์ฟเวอร์ครับซึ่งทีมเขาไม่ได้ใส่โซนิกไว้ฮะมาดูความแตกต่างหลังจากที่โซนิก buff ความเร็วให้กับทีมครับแล้วก็ปาดโกเฮสึไปเกือบครึ่งหลอดครับไล่โจมตีจากยุงแดงหนึ่งรอบฮะ ปาดหน้าเค้กหนึ่งทีครับทางฝั่งหมาเฝ้าบ้านแมนวอชด็อกแมนปาดมาจังหวะนี้ฮะไล่โจมตีจากยุงแดงหนึ่งครั้งนะครับผมรอบนี้ Roy ใส่ยุงแดงมาแทนด้วยนะครับจะได้เห็นความแรงแล้วก็ความเร็วของ boost speed แล้วก็มาตรงนี้ครับขึ้นหินทำลายฟ้าครับสิบสี่ล้าน damage ครับติดฟอนหกตัวละครครับปาดหน้าเค้กไปหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็กระบองเหล็กทางฝั่งเขาบินไปเรียบร้อยฮะเก้าล้านสี่แสน damage ปาดหนึ่งทีครับทางฝั่งยุงแดงฝั่งเขาบ้างครับเดินปืนจากคนจากจีนอสครับยิงขึ้นไปมาโอ้โหเรียบร้อยฮะ นี่แหละครับผมโซนิกที่เป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับโซนิกที่ความเร็วเป็นอันดับหนึ่งจริงๆครับตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีใครสู้ความเร็วของเขาได้ครับหลังจากที่ใส่ boost speed มาจากทางฝั่งของเซตนักบวชนะฮะแล้วก็เล่นความเร็วทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันครับ นี่แหละครับผมตัวที่จะมาทำลาย meta หน้ากากหวานในอนาคตนะครับผมหลังจากที่เข้ามาแล้วนะฮะ โอเคครับด้านนี้ไล่โจมตีมาครับซึ่งตอนนี้นี่หน้ากากหวานเซิร์ฟเวอร์ไทยเพิ่งเข้ามานะครับผมสำหรับใครที่ ยังไม่สุ่มนะครับก็สามารถรอโซนิกก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่มีงบตัวดำจำกัดนะฮะบอกเลยว่าอนาคตตอนโซนิกเข้ามาเนี่ย meta ก็จะเปลี่ยนตอนนั้นอยู่ดีนะครับผมหน้ากากหวานก็จะตก meta นั่นเองนะฮะโอเคอะไรโจมตีมาจังหวะนี้ครับ เอาละครับด้านนี้ครับปาดหน้าเค้กมาครับปึ้งมาหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ไล่โจมตีจากยุงแดงครับยังได้อยู่ใน phase สองนี้นะครับโล่ปู่บอมยังไม่แตกครับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ของ Roy ครับโซนิกตัวนี้แล้วก็เพิ่มมาหนึ่งทีห้าล้านเจ็ดแสน damage ท่านผู้ชมครับไล่โจมตีหนึ่งรอบครับแล้วดูฮะ combo กับยุงแดงครับเร่งความเร็วเร่งอะไรมาแล้วได้เปิดก่อนนะด้านนี้โดนยิงคืนกลับไปยี่สิบเอ็ดล้าน damage ครับจีนอสของเขาครับ Roy ครับยิงคืนบ้างครับโล่ปู่บอมสองครั้งแล้วก็ยิงคืนมาจังหวะนี้โอ้โห เกือบไปหวันครับแล้วเรียบร้อยเลยครับไปหวันเลยฮะท่านผู้ชมครับแบบนี้นะฮะเอาละครับผมด้านนี้นะครับผมไล่โจมตีหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเหลือแค่หมาเฝ้าบ้านแมนเท่านั้นนะครับผมไล่โจมตีอีกหนึ่งรอบมาแล้วครับจังหวะนี้ครับ trade คืนไปครับหมาเฝ้าบ้านแมนครับเอารัวๆครับเอารัวๆฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลือแค่ Watch Dog Man คนเดียวนะครับแล้วดูความเร็วของทีม Roy ครับโอ้โหปาดครับ โถม damage ใส่ทั้งฝั่ง Watch Dog Man ของเขาครับไล่โจมตีใส่โล่ปู่บอมรัวๆครับท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ฮะคืนหินทำลายฟ้าอีกหนึ่งรอบนะครับผมสถานะฟอสไปหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมไล่โจมตีอีกหนึ่งครั้งจากยุงแดงนะครับผมและตามด้วยจีนอสครับระเบิดปืนจักรกลยิงขึ้นฟ้ามาสักทีหนึ่งทีแล้วก็โต้มาหนึ่งรอบครับยังยืนไหวอยู่ไล่โจมตีทำลายโล่ปู่บอมย้ำเข้าไปฮะย้ำเข้าไปครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับแบบนี้ฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับเราก็ไล่โจมตีหนึ่งครั้งครับโอ้โหดูฮะหมาเฝ้าบ้านแมนบอกว่าจะยืนไม่ไหวอยู่แล้วครับแล้วติดไม่ย่อท้อไปแล้วด้านนี้นะครับผม Watch Dog Man ครับปาดคืนไปเหมือนกันครับปาบปาบปาบใส่หนึ่งทีนะครับผมทัศมกีเกือบบิน phase นี้ปิดเกมแน่นอนครับใน phase ที่สี่นะครับผมแล้วก็ปาดติดไม่ย่อท้อหนึ่งรอบนะฮะแล้วก็ปิดเกมครับ นี่แหละครับผมคือการมาของโซนิคร่างสองครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผมสำหรับใครที่รอสุ่มก็อย่าลืมจัดกันได้เลยนะครับผมโซนิคร่างสองนี่แหละครับผมตัวละครที่จะมาแทนที่หน้ากากหวานในอนาคตครับ